ลมพิษภูมิแพ้นะคะ ผื่นคันต่างๆที่เกิดขึ้นมาในเด็กหรือในผู้ใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับ อารมณ์การนอนหลับนะคะ ถ้าในตำราเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าเกี่ยวกับหัวใจนะ ทั้งเลือด ถ้าเลือดมีความร้อนสูงนะคะ ทำให้เกิดลมได้ง่าย ก็จะเกิดลมในเลือด ทำให้เรารู้สึกคันยุบยิบไปหมดนะคะ บางคนก็มีผื่น บางคนก็อาจจะไม่ได้เห็นผื่นขึ้นมานะคะ วิธีดูแลตัวเองที่หมอแนะนำ ถ้าเกิดว่าเด็กที่เป็นภูมิแพ้โดยปกติแล้วเป็นโรคหืดหอบอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือให้นวดตูไหม้เส้นข้างหลังแบบนี้นะคะ นวดขึ้นลงแบบนี้ ถ้าตัวเขาร้อนเนี่ยสามารถนวดตรงต้าจุยนะคะ จุดต้าจุยหรือตรงจุดกระดูกคอ จับจับมาเนี่ยมีกระดูกนูนขึ้นมาตรงนั้นเยอะๆเนี่ยถูแบบนี้ได้นะคะ ถูให้ออกร้อนหน่อย แล้วก็นวดโดยการดึงหนังขึ้นมา แล้วก็ นวดขึ้นนวดลงแบบนี้ตามนิ้วของหมอแบบนี้นะคะ ช่วยได้มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็เส้นตรงเนี้ยก็คือเส้นกระเพาะปัสสาวะนะคะ เป็นหนึ่งในเส้นที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราคือแบบนวดทั้งหลังของน้องได้เลย แล้วก็จะมีจุดปอดนะคะ จุดปอดก็คืออยู่บริเวณ คอตรงนี้ใหญ่ๆไล่ลงมานะคะ แล้วเราก็ ตรงเนี้ย เพราะมือเด็กมือเราเนี่ยกดไปจะโดนสัก สองสาม จุดของเขาอยู่แล้วนะคะ หมอก็เลยแบบจะไม่ได้บอกละเอียดมาก ก็คือจะบอกว่าใต้คอที่กระดูกใหญ่ๆลงมาตรงเนี้ย เรานวดๆคลึงๆได้นะคะ เป็นจุดปอดก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ ถ้าอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าฝูเทีย มีคำว่าฝูเทียอยู่ก็คือการเอายาจีนมาปั้นเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ประคบที่จุดเส้นลมปราณตรงเนี้ย ก็คือ เด็กเขาจะทำช่วงตอนหน้า ร้อน หน้าร้อนจัดนะคะ หมอน่าจะสักประมาณพฤษภาของที่จีนนะ ทำอย่างนี้เพื่ออะไรนะคะ เขาเรียกว่าตงปิ้งเซี่ยจื้อ ส่วนใหญ่เด็กที่เป็นภูมิแพ้กำเริบเนี่ยมันจะออกอาการตอนหน้าหนาวเยอะๆนะคะ หืดหอบกำเริบอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเอายาเนี่ยประคบในหน้าร้อนนะคะ ประคบทำปี คือหมอสัมภาษณ์เด็กนะ เพราะตอนนั้นหมอ เพราะตอนนั้นหมอเป็นหมอฝึกหัดอยู่นะคะ ที่จีนเป็น เออ นั่นแหละ ก็คือก็เลยถามน้องว่ามันเห็นผลจริงเหรอ แล้วแม่น้องก็บอก แบบอันนั้นมาทำตรงเนี้ยมาเจ็ดปี ไม่ใช่ มาสามปีแล้ว ตอนนี้เจ็ดขวบแล้วนะคะ ก็คือมาทำตั้งแต่เด็กแล้วอย่างเงี้ย ก็คืออาการเหล่านั้นอะ เห็นได้ชัดเลยว่ามันหายน้อยลงอะมันน้อยลงได้นะคะ แต่ว่าที่ไทย มันยังไม่มีคลินิกไหนทำนะคะ คิดว่ายังไม่มีนะ ยังไม่เห็นใครโปรโมทนะคะ คลินิกหมอก็ยังไม่ได้ทำ เพราะว่าไม่มีน้องเข้ามารักษานะคะ แต่ว่านวดหลังเนี่ยสามารถนวดเองได้ที่บ้านนะคะ